สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้า นางสาวมุกมณี มุสิกรัตน์ อายุ 43 ปี ชื่อเล่น หญิง รับราชการเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2550 ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ประมงหนึ่ง ฝ่ายบริหารจัดการด้านการประมง สำนักงานประมงจังหวัดเพชรบูรณ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มบริหารจัดการด้านการประมง สำนักงานประมงจังหวัดเพชรบูรณ์ อายุราชการ 14 ปี 7 เดือน
คติพจน์ในการทำงาน จงทำดีให้มันดี ถึงแม้ผลงานออกมาไม่ดี ก็ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้ว ภารกิจที่รับผิดชอบ 1. กิจกรรมเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ ร่วมกันบริหารจัดการแหล่งน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์ เกิดประโยชน์สูงสุด เป็นแหล่งอาหารโปรตีน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับประชาชน โดยข้าพเจ้าได้ติดต่อประสานงานกับประมงอำเภอ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นในท้องถิ่นนั้นๆ เพื่อให้คัดเลือกแหล่งน้ำที่มีความเหมาะสมในการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ และประสานศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเพชรบูรณ์ในการขอสนับสนุนพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อไปปล่อยในแหล่งน้ำดังกล่าว และกิจกรรมการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันสำคัญต่างๆ ข้าพเจ้าประสานประมงอำเภอในการคัดเลือกแหล่งน้ำที่มีความเหมาะสมในการจัดพิธี และร่วมบูรณาการกับหน่วยงานเจ้าภาพในการจัดสถานที่สำหรับการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำให้มีความเหมาะสม 2. จัดประชาคมผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการกำหนดเขตรักษาพันธุ์สัตว์น้ำตามความประสงค์ของชุมชน เพื่อนำเข้าวาระการประชุม เพื่อพิจารณาในการประชุมคณะกรรมการประมงประจำจังหวัด เพื่อเป็นการอนุรักษ์และบริหารจัดการให้เกิดความสมดุลทางธรรมชาติ และรักษาทรัพยากรสัตว์น้ำและระบบนิเวศไว้อย่างยั่งยืน 3. กิจกรรมประชาสัมพันธ์ ป้องปรามและตรวจตราปราบปราม ให้เป็นไปตามพระราชกำหนดการประมง พ.ศ. 2558 ข้าพเจ้าร่วมบูรณาการกับประมงอำเภอ เจ้าหน้าที่ปกครอง กองอาสารักษาดินแดนในการปฏิบัติภารกิจในแหล่งน้ำสาธารณะช่วงฤดูน้ำแดงและที่รักษาพันธุ์สัตว์น้ำตามประกาศคณะกรรมการประมงประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ 4. การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติด้านประมงให้เป็นไปตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน พ.ศ. 2564 และหลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติปลีกย่อยเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือด้านการเกษตรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน พ.ศ.
2564 5. ติดตามสัตว์น้ำควบคุมประเภท กุ้งก้ามแดง จระเข้น้ำจืด ปลาตะพัดหรือปลาโรวาน่า และตะพาบไทยหรือปลาฝา ให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ ในการนี้ข้าพเจ้าขอขอบคุณสำนักงานประมงจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่มอบโอกาสให้ได้เป็นส่วนหนึ่งของการประกวด SMART DOF Office ขอบคุณค่ะ